อ่ะพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะว่าด้วยเรื่องของแพทยสภาค่ะ
อืม
คือทางแพทยสภาเนี่ย ยังไม่ได้ตอบอะไรเพราะเดี๋ยวจะมีการประชุมกัน
ครับ
วันที่ สิบสอง มิถุนายนแต่ทีนี้ยังไม่แน่ใจว่า จะตอบโต้ยืนกรานมติเดิมที่คุณสมศักดิ์แกวีโต้กลับมาก่อนหน้านี้หรือไม่มติ แปด พฤษภาคมคุณสมศักดิ์วีโต้กลับมานะคะแต่ก็มีความเห็นที่น่าสนใจ พาไปดู ตรรกะวิบัติของคุณสมศักดิ์ก่อนก็แล้วกันโดยคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์ค่ะผู้อำนวยการสถาบัน อิสราคือสำนักข่าวอิสรานะคะให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีการวีโต้มติแพทยสภาของคุณสมศักดิ์นะคะโดยคุณ ประสงค์บอกว่านี่คือตรรกะวิบัติของนายสมศักดิ์ คือในฐานะที่เป็นสภานายกพิเศษเนี่ยมีความเห็นยับยั้งหรือวีโต้ มติแพทยสภานะคะในหนังสือบอกว่าอย่างนี้ อ้างหลักการพื้นฐานในการพิจารณาหลักจริยธรรมทางการแพทย์มีเจตนารมณ์สำคัญเพื่อให้การรักษาและดูแลผู้ป่วยมีความถูกต้องปลอดภัยมีประสิทธิภาพเป็นธรรมและสร้างความไว้ใจผู้ป่วยกับแพทย์อ่าคือชมไปหมดเลยอ่ะดังนั้นเนี่ยการตีความและวินิจฉัยพฤติการของผู้กระทำการของผู้ประกอบการวิชาชีพใดว่าผิดต่อข้อกำหนดจริยธรรมหรือไม่ ต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเสียหายหรือผลกระทบเนี่ยมาพิจารณาด้วย หากไม่แล้วการพิจารณาหรือวินิจฉัยนั้นย่อมมีลักษณะใช้ดุลพินิจโดยมิชอบอันนี้คือสรุปง่ายๆเดี๋ยวก่อนสรุปคือคุณประสงค์เนี่ยเอามาจากข้อวีโต้คือข้อวีโต้ของกรรมการที่ส่งไปเนี่ยเขาบอกว่าคุณจะเอาคำตอบเฉพาะของคุณหมอที่ตอบนักข่าวที่ถามเรื่องความดงความดันเอ็กโคเอ็กโคอะไรเนี่ยไม่ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เตรียมตั้งโต๊ะแถลงข่าวถามฉับพลันแต่คุณควรจะเอาความเห็นทั้งหมดมาดูด้วยสิและที่สำคัญผู้ป่วยก็ไม่ได้เป็นอันตรายผู้ป่วยก็รักษาชีวิตได้
อืมอืม
ไม่มีความผิดใดๆแบบนี้ควรจะมีจริยธรรมมากกว่าด้วยซ้ำไหมอ่ะเขาถึงวีโต้กลับไปอันนี้คือสรุปให้ฟังซึ่งคุณประสงค์บอกเออฟังฟังเผินๆมันดีนะต้องการให้แพทย์รับผิดชอบผู้ป่วยเต็มที่แต่เป็นตรรกะวิบัติที่ใช้ในข้ออ้างวีโต้มติแพทยสภาในการลงโทษแพทย์ค่ะ
อืม อืม
ใครๆก็เดาได้อยู่แล้วเจตนารมณ์ที่แท้จริงของสมศักดิ์คืออะไรคุณประสงค์บอกว่าจะไม่พูดถึงรายละเอียดแต่ต้องบอกว่าการใช้หลักการพื้นฐานของนายสมศักดิ์ที่บอกว่าเนี่ยต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเสียหายหรือผลกระทบอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้ป่วยมาพิจารณาถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยดุลพินิจนั้นอาจไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำถามที่คุณประสงค์ถามก็คือว่าถ้าใช้หลักการว่าต้องใช้ความเสียหายของผู้ป่วยมาพิจารณาในการลงโทษแพทย์เท่านั้น อ้าวแล้วกรณีการออกใบรับรองแพทย์เท็จล่ะให้คนป่วยเอาไปใช้ประโยชน์ล่ะเช่นเอาไปทำใบขับขี่เอาไปเกณฑ์ทหารหากกรณีต้องใช้ใบรับรองแพทย์แล้วมีการให้ใบรับรองแพทย์แพทย์เท็จไปเนี่ยผู้เสียหายคือใคร ผู้เสียหายไม่ใช่คนที่ขอออกใบรับรองแพทย์เท็จหรือผู้ป่วยทิพย์แต่ผู้เสียหายคือรัฐคือประชาชนทั่วไปถูกไหมเช่นออกใบรับรองแพทย์จะได้ไม่ถูกเกณฑ์ทหารไอ้แบบนี้รัฐก็จะขาดกำลังคนในการป้องกันประเทศหรือสมมุติคุณป่วยป่วยแบบขับรถไม่ได้ไงคุณตาบอดสีอย่างเงี้ยร่างกายคุณไม่แข็งแรงการตัดสินใจคุณมีปัญหาแต่คุณเอาไปใช้ในการออกใบอนุญาตขับขี่แล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาล่ะใครรับผิดชอบใครเสียหาย คุณประสงค์ก็เลยบอกว่า เอาให้ตรงประเด็นนะกรณีออกใบรับรองแพทย์เท็จเพื่อผู้ต้องหาหรือผู้ป่วยจะได้หลีกเลี่ยงการขึ้นศาลโดยบอกว่าก็ป่วยหนักก็เดินทางมาไม่ได้ผู้เสียหายจะคือรัฐและกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีหลายกรณีที่ศาลไม่เชื่อนะคะว่าจำเลยหรือผู้ต้องหาป่วยหนักตามใบรับรองแพทย์จนต้องมีการตรวจสอบ คุณประสงค์ยกตัวอย่างหนึ่งคดีค่ะจำเลยอ้างว่าป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลตำรวจ แต่ศาลฎีกานักการเมืองส่งคนไปตรวจสอบเลยบอกเฮ้ยไม่ได้ป่วยหนักนี่นา สั่งให้จำเลยมาศาล เนี่ยค่ะตัวอย่างเหล่านี้คุณประสงค์ก็เลยมีคำถามว่าถ้าแพทย์ผู้รับรองออกใบรับรองแพทย์อันเป็นเท็จเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยทิพย์แต่รัฐและสาธารณะเป็นผู้เสียหายแบบนี้แพทยสภาลงโทษแพทย์เหล่านี้ได้ไหมล่ะ ถ้านายสมศักดิ์ข้องใจว่าวิธีคิดตามหลักการดังกล่าวเนี่ยเป็นตรรกะวิบัติหรือไม่ก็ไปตรวจสอบการลงโทษแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์เท็จเพื่อผู้ป่วยทิพย์ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ในกรณีใดบ้าง ซึ่งถ้าแพทยสภาไม่ลงโทษแพทย์ที่ช่วยเหลือนักโทษโดยอ้างว่าป่วยทิพย์จนไม่ต้องถูกจองจำในเรือนจำได้ไม่ใช่ตรรกะวิบัติเท่านั้นแต่จะวิบัติทั้งประเทศค่ะ
อืมนะก็ ตรรกะวิบัติไม่ไม่น่ากลัวเท่ากับไอ้การใช้ตรรกะเนี้ยจะทำให้วิบัติทั้งประเทศอันนี้พี่ประสงค์สรุปเอาไว้ดีเลยนะอ่าแล้วก็อธิบายให้เห็นภาพเลย
ใช่
นะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเอาไปใช้ใบรับรองแพทย์ปลอมเนี่ยแพทย์ออกใบรับรองแพทย์ปลอมเนี่ย ความเสียหายมันไม่ได้ตกอยู่กับคนที่ไปขอใบรับรองแพทย์
ค่ะ
แต่มันตกอยู่กับหน่วยงาน
ใช่ค่ะ
นะถ้าเกณฑ์ทหารก็ไป ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาต้องเป็นทหารแทนคุณหรือเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องสมัครงานเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ คือแพทย์เขาก็มีระบบมีระเบียบในการพิจารณาของเขานะครับ ทีนี้มาดูปฏิกิริยาหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับสภานายกพิเศษคือสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะครับมีหนังสือวีโต้ไปยัง คณะกรรมการแพทยสภานะครับ